สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่หานะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครั้งแรกนะครับ หรือว่าเลื่อนยศนะครับ พระครูวิจิตรสหัสคุณนะครับผม หรือว่าหลวงปู่หานะครับผม วัดสักกวันครับผม อำเภอสหัสขันธ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่ครับ ปีลึกนะครับผม ปี 37 นะครับ เป็นทองแดงทรงหลังเต่านะครับ นี่ครับ เป็นนูนๆนะครับ หลังเต่านะครับ เป็นรุ่นไดโนเสาร์นะครับ วัดภู วัดเดิมของท่านนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปเป็นวัดสักกวัน ภูกุ้มข้าวนะครับ เป็นภูเขาทรงรูปเหมือนกับกองข้าวนะครับ อำเภอสหัสขันธ์ สหัสขันธ์นะครับ กาฬสินธุ์ครับผม รุ่นไดโนเสาร์ครับ งานดีปีลึกครับผม นี่ครับ สวยงามครับ ผิวทองแดง ผิวเดิมๆเลยครับผม แท้ทันหลวงปู่นะครับ ท่านมรณะไปแล้วนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหานะครับ เป็นที่นิยมนะครับผม ที่นิยมนะครับ นี่ครับ ยังพอหาได้ ราคาจับต้องได้นะครับผม สวยงามจริงๆครับ น่าเสียดายครับผม มีแค่เหรียญเดียวนะครับ ถ้ามีอีกสักหน่อยก็จะแบ่งปันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ